นี่วันพามาเที่ยวนะคะ อาข่านะคะ อาข่าคาเฟ่นะคะ เห็นเด็กๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านอาข่านะคะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านอาข่า อันนี้ของอาข่านะคะ เดี๋ยวยายวันพาเข้าไปดูข้างในร้านนะคะ นี่บริเวณภายในร้านนะคะ ก็จะมีไม้นะคะ เขาก็จะเขียน หลายๆอย่างอะไรก็ได้ ใครชอบอะไรเขียนอะไรก็เอามาเขียนนะคะ นี่ พาหลานๆมาเที่ยวสวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะนะคะ พาหลานมาเที่ยวนะคะ ตอนเช้ารีแลกซ์นะคะ ก่อนไปเรียนพิเศษ หนูมาทำอะไรคะ หนูมาเที่ยว หนูมาดูอะไร หนูมาดูฟาร์มแกะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกันนะคะ นี่ข้างในร้านนะคะ จัดร้านได้สวยมากนะคะ นี่คือทางเข้านะคะ
เขาจะมีส่วนลดให้ค่ะ หนูก็จะดูตามนั้นนะคะ
ขึ้นไปข้างบนได้ไหมลูก
ซื้อคูปองแล้วเข้าไปได้เลยค่ะ
เหรอ บ่แม่จะเข้าไปถ่ายคลิปบ่ได้จ้ะก็
ได้ยัง จะเข้าไปแล้วมันก็เอาหลานไปเลย
ไหนอยู่ไหน
จะเข้าไปเองคนเดียวก่อนนะ
เออบึกกันนะ จะเข้าไปถ่ายแต่มึง
พ่อไปไหนอ่ะ พ่อไปไหนอ่ะ
ไปดิพ่ออยู่นู่นไง ไปพุ่นก่อนน่ะ เออบึกกันไป นี่ค่ะ เป็นสถานที่นะคะ อาคา ฟี่นะคะ ข้างในก็จะเป็น วิวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันข้างใน นี่ค่ะ สวยงามมาก สวยงามนะคะ เราจะเห็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะทิวทัศน์ สวยมากนะ จะมีร้านนะคะ มีกาแฟนะคะ มีกาแฟแล้วก็มีกับข้าว นี่ก็จะเป็น บันไดขึ้นข้างบนนะคะ อะไรนะลูก
ยังไม่ได้ไปฟาร์มแกะ
จ้า เค้กมีนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะคะ ไปดูวิวข้างล่าง นี่ทางที่เราเข้ามา ข้างล่างนะคะนี่ตรงนู้นก็จะไปเห็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ วัดห้วยปลากั้งนะคะไม่ไกล อันนี้จะเป็นตะข่ายลอยฟ้า เป็นตะข่าย